เอาละครับผมก็ต้องขอสวัสดีคนดูที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับนะวันนี้ผมก็จะมีโค้ด Free Fire มาแจกให้ทุกคนนะครับนะแล้วก็มีแจกเพชรด้วยนะครับอ่าอย่าลืมดูให้จบนะครับมีแจกเพชรนะจำนวนสี่คนนะครับอ่าก็อย่าลืมดูให้จบนะครับใครดูไม่จบก็อดได้นะครับนะก็ สี่คนเท่านั้นนะครับนะถ้าใครอยากได้ก็อย่าลืมนะครับอ่าก่อนจะไปแจกโค้ดนะครับก็มาดูที่กิจกรรมก่อนนะครับเป็นกิจกรรมของ อืมอันนี้เติมอะไรเนี่ยอ่าลายสักขาวสุดเท่นะครับอ่านี่เป็นลายสักอันนี้นะครับนี่เป็นแล้วก็มีกระเป๋าเป็นกระเป๋าอะไรไม่รู้นะครับนี่ ลายสักนะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเอ่อร้านค้าส่วนลด นะครับนะอันนี้เป็นสกายวิงนะครับเดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันนะครับแล้วก็เป็นของพวกคาตานะอ่าเป็นคาตานะใหม่แล้วก็ ของเยอะแยะมากมายนะครับให้ทุกคนได้เล่นกันนะครับนี่อันนี้เหมือนจะเป็นกล่องนะครับกล่องแบบเออมาให้สุ่มนะกล่องสุ่มแล้วก็เอาโทเค็นไปแลกนะครับนะต่อไปก็จะเป็นพวกเออ นี่เป็นคาตานะอันนี้นะครับนะแล้วก็เป็น อันนี้เป็น patch ใหม่นะครับอ่าใกล้จะอัปเดตแล้วนะครับอ่าทุกคนก็รอได้เลยนะครับมีโหมดใหม่ด้วยนะโหมดผีเฮี้ยนโอ้โหสนุกแน่นะอืม แล้วก็ปรับสมดุลนะครับอันนี้เป็นการปรับสมดุลปืนนะครับนะก็มีปืนอะไรก็เข้ามาดูได้นะครับนะก็เป็น ของมากมายนะ patch หน้านะครับว่ามีพวกแอร์ดง airdrop ใหม่นี่ อันนี้เป็น airdrop อันใหม่นะครับนะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับโอ้โห patch ใหม่นี่น่าเล่นมากขึ้นเลยนะครับนะก็ พี่ๆน้องๆนะอ่านี่ก็จะเป็น เอ่อโทเค็นนะครับนี่ login ก่อนนะครับอ่าผมจะเอาไปแลกผมยังไม่ได้แลกชุดเลยนะครับนะนี่ก็จะเป็นของฟรีมากมายนะครับ อ่าแล้วก็อันนี้ก็เป็นหิวก็กินข้าวห้าว <laughs> ห้าวก็กินข้าวโพดนะเป็นมีดอะไรไม่รู้นะครับ อันนี้ก็เป็นบัตรสร้างห้องนะครับ จำนวนสองชั่วโมงนะครับเอ่อให้ทุกคนสร้างแบบไม่จำกัดนะครับสองชั่วโมงนะครับนะก็ นี่ก็เป็นเออ login นะ login ได้ของรางวัลนะครับนะใช้ได้นะครับแล้วก็จะเป็นของมากมายนะครับนะ นะครับเอ่อใครเข้ามาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะอย่าดู กรุณาดูให้จบคลิปด้วยนะครับนะมีแจกเพจท้ายคลิปนะอ่า นี่ก็จะมาสอนรับของฟรีก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นเอ่อพวกกล่องฟรีนะได้ทุกวันวันละสองกล่องนะครับอ่าแล้วก็กด ไปตรงข้างบนนะครับมันจะมีอีกกล่องหนึ่งนะครับนี่เป็นกล่องของ กดไปตรงฟรีอีกครั้งนะครับนี่แล้วก็กดเข้ามาได้แล้วนะครับนะก็ ต่อไปก็จะไปดูที่เอ่ออะไรเนี่ยอ๋อทัวร์ขอรับทัวร์ก่อนนะครับนะก็ ก็อันนี้ก็จะเป็นขั้นนะครับ ผมยังไม่ได้เก็บเลยนะครับ อ่านี้เป็นน่าจะเป็นขั้นใหม่นะครับนะเดี๋ยวค่อยเติมที่หลังนะ ต่อไปไปดูที่ Lucky Royale กันนะครับนะ อ่านี่ก็เป็นของใหม่มากมาย อันนี้เป็นคาตานะอะไรจิตวิญญาณอะไรสักอย่างนะครับ อ่ะอันนี้อุ้ยโคตรเท่โอ้โหถ้าเปิดตัวอย่างว้าวโอ้โหสวยจัดผมขออนุญาตสุ่มเลยละกันเก้าเพชรนะครับนะ จังหวะนี้ จังหวะนี้ลุ้นลุ้นเฮ้ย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 อะไรอ่ะ โอ้ my god เฮ้ยเป็นไปได้ไงครับโอ้โหอันนี้เหมือนจะเป็นท่าขี่นะครับโอ้โหอย่างเวอร์เก้าเพชรโอ้โหผมดวงโคตรดีอ่ะอื้อหือโคตรดีเลยนะครับนะดวงแบบดีมากนะโอ้โหอยากได้ท่าเปิดตัวด้วยอ่ะเพชรไม่พอ <laughs> นะก็ได้มาแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวจะไปโชว์แอคสาวนะครับนะก็อันนี้ก็จะเป็นพวกเอ้ยท่าเปิดตัวมาอย่างนี้น่าจะเป็นชุดอะไรสักอย่างนะครับอ่าเป็นชุดนะครับนี่เทจ้าอันนี้เป็นอะไรเนี่ยฟาร์มาสอัพเหรองั้นผมขอเก้าเพชรเพื่อฟุกเหมือนเมื่อกี้ <laughs> ขออนุญาตเก้าเพชรนะครับจังหวะนี้หมุนไปหมุนไปหมุนไปอีกนิดโอ้โหเมื่อกี้เกือบเกือบได้อะไรนั่นน่ะแต่ได้ skin ปืนมาไม่เป็นไรนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับอ่าก็อย่าลืมดูให้จบนะครับอ่ามีแจกเพชรนะอ่าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับนะเพื่อจะได้ไม่พลาดของใหม่ๆและโค้ดใหม่ๆมีการแจกเพชรนะครับใครมาก่อนได้ก่อนนะสำหรับช่องนี้นะครับนะมีแจกเพชรให้น้องๆทุกคนนะนะอันนี้ก็จะเป็นเอิมน่าจะเป็น skin ปืนอะไรสักอย่างแหละครับอันนี้ก็จะเป็นของเก่านะเป็นพวก อีโว นะอันนี้ก็เหลืออีกสามวันอ่าอีกสามวันรีนะครับเป็น Gold Royale รีอีกสามวันนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรมาอีกครับพี่ๆน้องๆก็อย่าลืมนะอ่ามีแบบของมากมายนะครับของฟรีนะ Gold Royale ของมามาใหม่นะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็น clan ของผมนะครับอ่าใครเข้าก็คอมเมนต์มาได้นะอ่าใครอยากเข้า clan ก็คอมเมนต์มาได้นะครับนะก็หลักๆก็จะประมาณนี้ในลูก clan ก็ประมาณนี้ตอนนี้ on อยู่หกคนนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับอ่าส่วนกิจกรรมแลกโค้ดนะครับอ่ากดไปตรงที่กิจกรรมเลยนะครับแล้วกดไปตรงที่ประกาศนะครับอ่ากดไปตรงประกาศไหนตรงกดตรงประกาศแล้วกดไปตรงล่างสุดแลก item code นะครับอ่าแลก item code อืมไหนนี่นะครับเอ่อนี่นะครับเป็นโค้ดที่ผมขึ้นให้นะครับเป็นโค้ดของเออคาตานะไฟสองม่วงถาวรนะครับนะใส่ได้วันที่สิบเก้านะครับอ่าเวลาสามทุ่มถึงสี่ทุ่มนะครับจำกัด สี่พัน คนเท่านั้นนะครับใครเร็วใครได้นะครับสำหรับคาตานะไฟสองม่วงนะอ่า ต่อไปผมก็จะมาแจกเพชรนะครับอ่าใครอยากได้เพชรฟังกติกาไว้ให้ดีๆนะครับเอ่อให้น้องๆพิมพ์คำว่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วครับแล้วก็เม้น ยู ไอ ดี มานะครับแล้วก็ตามด้วยอะไรดีบวกอะไรดีบวกสองนะตามด้วยบวกสองนะครับอย่าลืม เม้น ยู ไอ ดี ตามด้วยบวกสอง นะครับนะถ้าใครทำไม่ถูกนี่คือไม่ได้นะครับอ่าก็คือ เอ่อพิมพ์คำว่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วแล้วก็พิมพ์ ยู ไอ ดี มาแล้วก็บวกสองอ่าผมจะแจกสี่คนนะครับนะใครเร็วใครได้นะครับอ่า ก็ประมาณนี้นะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นกล่องรางวัลที่ผมเอ่อมีสิทธิ์แจกนะครับอ่ากดไลค์กดแชร์ไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาแจกให้นะครับเนี่ยเป็นของแบบ rare ๆนะอ่าเป็น skin rare โค้ด rare ๆอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะหามาแจกให้น้องๆทุกคนได้ของฟรีไปนะครับนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับอ่ะจะมีโค้ดมาแจกให้น้องๆทุกคนและเพชรนะครับนะก็บ๊ายบายน้องๆนะครับบ๊ายบายครับ